ลมตัวใหม่ของเรา ยังไม่อาบน้ำแต่มาโพสต์รีวิวอะค่ะ แล้วนี่ก็คือพัดด้วยค่ะ พัดไม่เป็นนะคะ น่าจะพัดกันแบบนี้ นี่ค่ะ ไม้ยูนิคอร์น สั่งซื้ออันนี้ได้นะคะ มันเป็นคาดผมยูนิคอร์นสวยมาก สั่งซื้ออันนี้ได้เหมือนกันค่ะ คู่กับอันนี้นะคะ อืม นี่นะคะ นี่ มันจะเป็นกล่องสุ่มนะคะห้าอันนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้ เรา มาขายหมด ว้าย มาด้วย ขายดี ขายยางลบ ใช่ค่ะยางลบค่ะสวยมาก ขายผ้าห่ม นี่ไง ขายหมอนข้าง เออทุกคนน่าจะรู้จักอันนี้ ทายกันสิ มันนะ อะ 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 ตุ๊กตาถูกต้องตุ๊กตา ขายตุ๊กตา
เร็วฉีดแป๊บเดียว
กำลังขายนี่เราจะขายชุดคริสต์มาสเลยวันนี้ มันจะเป็นคู่นี้นะใครอยากซื้อก็กดใจได้นะ ปหกก็ กดไว้ดีกว่า นี่วันนี้เราจะมาขายเสื้อกันหนาว เสื้อกันหนาวแบบนี้เลย เฮ้ใช่มันเป็นกระโปรงนะนี่ไม่ใช่กางเกง นี่ชุดดรัมเมเยอร์ มันเอายากมากเลย นี่ นี่กระโปรงเป็นแบบนี้ เสื้ออยู่ในสีฟ้าสีม่วงสีชมพู ฟ้าม่วงสีชมพูชุดนี้ก็เป็นชุดกันหนาวเหมือนกันนะไปดูชุดฮาโลวีนมันผ่านมาแล้วเราถ้ามาอีกก็ซื้อได้เลยนะคะ นี่คือชุดฮาโลวีนนี่ ดูแล้วมันใจมากกว่าโอเคจบการรีวิวลูกค่ะขอบคุณนะคะ ขายกระเป๋า นี่ค่ะ กระเป๋ากระเป๋า โอเคต่อ ไปเราจะไปดูนะคะ ขายกระดาน พวกคนอยากได้แน่ๆหนังสือภาษาจีน แล้วก็หนังสือภาษาไทย ขายอะไรดี ออกไปข้างนอก เออมีขายนี้ด้วย ขายลำโพง นี่ ขายไฟฉายโอ้ นี่ขายเครื่องอบก่อนแล้วนะ ขายนี่ ไม่หนูเอามาโพสต์ ขายนี่ ขายนี่ ขายเกานี่ เกาติดแน่นมากรู้ไหม คนซื้อไปจะติดแน่นมากขายหมวก ขาย ตาช่าง
ขายหมวกขายตาชั่งขายทุกอย่างแล้วนะ ขายแม่ไหม
ขออันนี้ก่อน
อุ้ยแม่เอาไปใช้งานอยู่
ขายนี่ไว้ ขายนี่ ไว้ เอ้ย ขายนี่ สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาขายอะไรไม่รู้ อ๋อขายกระเป๋าสาม มีลายอื่นด้วย ที่ร้านเราก็จะเห็นลาย นี่ไงเลย มันเป็นพวกถุงมือแล้วก็ถุงเท้า ค่ะหนูโพสคลิปอยู่ เอาไป ขายด้วย โอเคค่ะเราขายหมอนด้วย หมอน นี่ค่ะ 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 นี่ค่ะแต่ว่าวันนี้ก็จะมานะ ขายไป ขายป้าขายไปโอเค อือหือขอบคุณนะคะอันนี้คือโอนยังยังเลยยัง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  รีครับผม เอาก็มันมีไดโนเสาร์อยู่นี่ ค่ะคนค่ะจบลิปสติก <laughs> ลิปสติกนี้ค่ะ เราทาได้ด้วยนะคะ กินได้ด้วยนะคะ ใช่ มันเป็นเออนี่ ก็กินได้สีฟ้าฟ้า สีฟ้าฟ้าคืออันนี้นะคะ มันจะมีเกี่ยวกับรถลา เกี่ยวกับนี่ เกี่ยวกับนี่ เราอ่านดูมันจะมีเพลงนี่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  หมดเลยนะคะ ลองอ่านตรงนี้ดูด้วยนะคะ นี่ตึ๊ด ตึ๊ด นะคะขอบคุณค่ะขวดน้ำเรามาขายขวดน้ำกัน ขวดน้ำที่แช่ตัวเย็นแล้วก็ละลายหายไปด้วย ใช่ เจ๋งไหมล่ะมันจะไปอยู่บนที่นอน